สวัสดีครับมื้อนี้ครับสิพามาเอาต่อครับ ต่อห้างหนึ่งครับอยู่กกม่วงครับ มาเบิ่งเลยครับ มาเบิ่งเลย สูตรโบราณ
จำบ่ดอกไฟ
ลูกก็ลูกเป็นไฟเลย อยู่เลยนี่พ่อ
ที่ละเจ้าเฝ้า
ฮะ เนี่ย
โอ้ยมันสิ
นี่สิไม่ทีมด้วยเลยนี่
โอ้โตก่อนเลย
จูดก้อน
เอาเอาเอา ไอ้หูมันโดด เออนั่นนะโจ้โจ้นั่นนะ
โอ้ยไฟกูที่บด
ติดติด
มันติดนี่
ติดอยู่ของเจ้า
มันจูแห้งแล้ว
ไฟกูหน่อยไฟกูหน่อย
ว่าไฟออกแห้งเลย
ไฟกูโหติด
จูเอาจูเอา โอ้ลูกดีอยู่
อยู่ที่น้ำมัน
อืม
เอาจุห่างมันเลยฟัก จุขึ้นมา
จูเรียวนี่
บอกมันเอาเด้อบอกมันเอาเด้อ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ฮะ
ที่เคยเฮ็ด
ขึ้นมาอีกเออ
โอ้เคยเฮ็ดเคยได้เกิดมา
พอละมั้งพอ
พอพอ
พอละ โอ้ยไม่แห้ง จูเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เต็มเต็มดีขนาดเลย
เป็นอยู่ไหนแห้ง
ไหนไปกัน
ขาเนี่ย
เดี๋ยวนี้ซื้อออก มึงแย่งมึง
คือตะกร้ากันหลายเติบเลย
แย่งมึงแย่งบ่
โอ้ยอะไร
โอ้มาหลายโอ้
เก็บเอาในที่ไหน คุณนั่น
หลายยังไม่ใกล้
อย่าไปเห็ดเลยเลยลูก
นี่มันนี่มึงบ่เคยโดนเนี่ยมึง
มาพี่มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดบูดคือบ่ใส่ล่ะ
ตัวมัน กินอยู่อ้าวกินครับ งานเบิดเลย ตัวอ่อนครับ
แม่มันก็ ว่ามันข่างอยู่เนี่ยตัวนี้ ตายแล้ว มันกำลังงามดูสวยอยู่ นี่
นี่เมโปมันนี่
เหมือนไข่มันก็มีเลย
เออ
มีเนาะ
กำลังไข่
สมกันตัว นี่ยากเลยเห็นบ่
โอ้ยยากเลย
เท่ลงเฮ็ดหยังตัวดำกับตัวขาวบ่ต้องเอาใส่กัน
พูดจับนำกับบ่ทันไป
อืมอืมอืม มันตายไปแล้ว ม้วนตายที่นี่ น่ะมันยังติงอยู่น่ะ
เก็บไข่น้องมาฮะ
ฮะ
อย่ามาวนอย่ามาวน
อยากกินนมมัน
เอาไข่แยกแยกใส่ตะกร้าหน่อย
เอาแม่นมาจังไปเจ็ด บ่ได้ฮุบตัวนี้ออกมันจังสิง่าย
แม่น
สาวนำกับบ่ทัน
อืมหกตัวดำ
เออ
ยังไม่รู้
ไปนาง
นั่งซื้อไปกู
มันยัง
เก่งมันบ่วนนะ
ตัวตัวอันสิตอดหูเลยบัด มันเริ่มเลย
โอ้ยมันเก่งถึงตัว
เก่งมันบ่วน
ก็นั่งเบิ่งเถอะ
มันเป็นนางอยู่เสียใส่พัดลมเย็นๆอยู่
เออไปนั่งอยู่ดิ
เออนั่นเดียว
พี่เด้พี่โตพี่โตพี่มันนั่ง
โอ้เคาะเอาเลย
เลยก็ขอจังซั่นตัวใด
ดิ
เดี๋ยวนี่มันออกเคาะเลย
เอามา
เดี๋ยวเอาอยู่เสียดอกก้อนคนสีดำ
นี่มันจับแนว
ตัวนี้ตัว
ตัวนี้มันคนน้ำดี
อืมเอ้ยก็ดำอยู่แล้ว
เออ
อ้าวหวาน
บัดดีเลย
แบบนี้เลยแล้วหวาน
เออ
บัวใหญ่ตัว
เออนั่งกัน
มันมีมันนั้นมีแต่แต่พอตับลูก แต่แม่ไม่รู้
มันพอกับลูกมัน
ไป หาคอหักเลย งั้นก็ต้องก็
หมุนได้มัน
หนูเจ๊อะไรกันบ่เรียกไง
ใช่
นี่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
บ่ได้กูเห็นก่อนมึง
จองเดียวดิ
กินน้ำกันคนเดียว
ตัวนี้เอียง
นั่นน่ะรถเก็บใส่คาดออกก่อนก็ได้
ข้างกระดาษ
อืม อืมเจ๊ลง
เนี่ยนี่เฮียเนี่ย
เออหลานั่งหันละ นั่งเบิ่งก็เห็นตัว อย่าไปขี้อย่าไปขี้
ตัวสูตรโบราณบ่
อืม โอ้ยจะกี่ก็เอาแต่เนี่ย
ตัวขุมมันน่ะมันจังตัวใหญ่
ตัวคุ้มก็อูดบัด ไฟเผาบัด
ตัวขุมจังตัวใหญ่
นี่เปียวอะไรตัวขุม เอาใส่ไปใส่ไว้ เปียวมัน
นี่นี่
นั่นนั่นนั่นมันยังติงอยู่นั่นเห็นบ่
อย่าไปบ่ายเลยปุ่นนี่นี่นี่
อืมอืม
นั่นนั่นนั่นเพราะอันนี้บีบ
อืม อย่างสุดท้ายด้วย
ของให้ไง
มันออกดินี่ ม่วนมันแก่มันออก
อืม
มันก็มันสิห่างดิ
มันยังแต่สีห่าง
มันก็สิห่างยังวะจะสิว่าบ่เตรียมนั่น
<laughs> นี่เนาะ
เออม่วนมันออกไปนี่
เออ
ทิมหมอ
นี่เด่น
ทิมหัง
มันเป็นแม่เป็นแม่ออกบ่นี่มันบ่มีลูกหน่อยพ่อมิดนี่
นี่นี่
ใส่ตัวเลยที่อยู่ที่ว่าเด้อเขามาถาม
ไป
ห้างมันอยู่ที่ เอามาให้อีก แม่
นี่มัดแล้ว